ก็มีนะครับบางวันที่เราไม่อยากจะทำนะไม่อยากทำงานไม่อยากพูดคุยกับใคร ไม่อยากทักทายใครไม่อยากชวนใครไม่อยากขายของไม่อยากทั้งสิ้นนะครับ ไม่อยากเปิดโอกาสด้วยมัน มันมีอารมณ์เบื่อเซ็งใช่ไหมครับมีอารมณ์นั้นไหม แน่นอนครับทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะมีอารมณ์นั้นครับแต่ทุกท่านรู้ไหมครับเมื่อวันไหนก็ตามที่เรารู้สึกไม่อยากทำให้เราทำเลยครับ ทำไปเลยทำไปก่อนเลยชวนไปเลยคุยไปเลย แนะนำไปเลยครับ ขายไปเลยนะครับ นำเสนอออกไปเลยทุกคน แล้วเดี๋ยวอารมณ์มันจะมาเอง พอเราได้เริ่มต้นลงมือทำก่อนนะครับความรู้สึกนั้นน่ะมันจะนำพา ความอยากเกิดขึ้นตามหลังจากที่เราลงมือทำก่อน วันไหนที่เราไม่อยากทำให้เราทำเลยครับพอเราทำแล้วนะครับ ทุกครั้งที่เราทำตอนเราไม่อยากทำนั่นคือเวลาที่เรากำลังเติบโตครับทุกคนครับ จงทำทั้งทั้งที่ยังไม่มีอารมณ์ที่จะทำมัน รู้ไหมบางทีปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นตอนนั้นแหละครับ บางทีบางครั้งเราไม่ได้คิดอะไรมากมายครับทำไปเลยครับชวนไปเลยครับทักทายไปเลยครับคุยกับคนไปเลยครับ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมครับเคาะประตูเลยครับคุยเลยครับวันนั้นอาจจะกลายเป็นวันที่เรา สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ครับผมก็เคยนะครับวันที่เราตัดสินใจทำทั้งที่ไม่อยากทำมันส่งผลกระทบ ระยะยาวต่อมาอีกหลายปีเลยนะครับ ในวันที่เราไม่อยากทำแล้วเราก็ลงมือทำ เราลงมือคุยลงมือชวนกับคนบางคนกับทีมบางทีมนะครับพอเราตัดสินใจทำเสร็จแล้ว ผลลัพธ์ทำให้เราเกิดรายได้ต่อเนื่องมาอีกหลายปีเลยทุกคนครับเพราะนั้นถ้าเราทำแบบนี้เป็นเรื่อยๆเป็นเป็นต่อเนื่องเป็นระยะระยะนะครับโดยที่เราไม่มีอารมณ์เนี่ย ความสำเร็จมันก็จะเป็นของเราได้ ทุกคนทำได้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ